มือถืออะไรนะ ถ้าไปใช้เน็ตวิทยาลัยเป็นไง
เน็ตเพิ่มครับ
เพราะหลายคนมันก็จะแชร์กันมันก็จะอืดครับ นั้นมีมือถือ หนึ่งตัวเอาไว้ลิงก์เน็ตอีกหนึ่งตัวเอาไว้ทำเข้าใจไหม นะดีสุดคือโน้ตบุ๊กเอามาถ้าไม่มีโน้ตบุ๊กก็ใช้ iPad ดีสุดเพราะอะไรมันจอใหญ่แต่ถ้าไม่มีจริงก็ใช้มือถือครับกรณีที่มันผิดพลาดอะไรให้สิทธิ์สอบที่หลังได้ครับ ส่งข้อความบอกอาจารย์ว่า หนูไม่พร้อมหนูไม่สบายหนูอะไรก็ว่าไปแล้วก็ขอสอบอันหลัง
ไม่พอใจคะแนนทำไงอาจารย์
ให้สอบได้สามครั้งครับ อ่ะเลื่อนลงมา เข้าเว็บวิทยาลัยเข้ามาก็สาขาพุทธศาสนา อยู่เมนูขวามือสาขาพุทธศาสนาเข้าไปปุ๊บ อ่ะโอเคครับพอมาเข้ามานี้ปุ๊บเว็บสาขาพุทธนะครับ อ่ะ ถ้าท่านจะดูวิชาที่ผมสอนอยู่ก็ ผมจะเอาไว้นี่หมดเลย พระมหาสุรเพชรเนี่ย พระมหาสุรเพชรวชิรญาโณทุกวิชาอยู่ในนี้หมดนะเข้าตัวนี้ก็ได้ แต่เวลาออกสอบวันสอบจริงๆผมจะเอาแปะไว้ตรงนั้น ผมบอกแล้วนะ วันนั้นไม่ต้องมาถามว่า ลิงก์อะไรคะนะแสดงว่าไม่มา <laughs> ตรงเมนูข้างบนนะครับตรงใต้รูปโลกกำลังหมุนเนี่ยนะ เมนูตัวแรกเลยพระอาจารย์จะ เป็นเมนูชื่อว่า ข้อสอบ ท่านก็ มันจะไม่มีตอนนี้วันนี้จะไม่ขึ้นจะขึ้นเวลาสอบสมมติว่าสอบวันเสาร์เช้าเก้าโมง มันขึ้นจะขึ้นครับตอนนี้ไม่มีขึ้นล่วงหน้าครับ
ขึ้นมันจะเขียนว่าอะไรนะอาจารย์
ข้อสอบ แค่นั้นนะครับ พอสอบเสร็จมันก็จะหายผมจะเอาออกทันที ผมเป็นคนคุมคุมเซิร์ฟเวอร์เองครับ
มันล่องหนเหรอครับ
ฮะ
มันล่องหนนะครับมันหาย
ไอ้ผมเอาออก คือคือคุมเซิร์ฟเวอร์เองเป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์
เอาเข้าออกได้
โอเคนะ เอ่อพอจะสอบวันต่อไปก็จะเอาข้อสอบมาแปะไว้หมดข้อสอบหมดเวลาสอบข้อสอบก็จะหาย ตามนี้นะเมนูตรงนู้นครับอันแรกเลยครับซ้ายมือนะรู้จักเมนูนะ
ตรงไหนครับ
บนสุดบอกแค่นี้แหละอ่ะ โอเค เรามาทำข้อสอบกันเลยครับ อ่ะวิชาอะไรครับธรรมะภาษาอังกฤษ ทำแบบฝึกหัดไม่ใช่ข้อสอบจะพูดผิด อ่ะมาทำเลยทีละข้อเลย
ก็เป็นเลย
ตัวอย่างข้อสอบ ตัวอย่างข้อสอบจะหน้าตาแบบนี้ สองร้อยข้อ แล้วพระอาจารย์ก็จะมาเพิ่มอีกประมาณสักนิดหน่อย ผมจะเพิ่มอีกนิดหน่อย นั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในนี้นะอ่ะ พอท่านมาท่านก็อ่านนิดหน่อยครับ แล้วท่านก็ติ๊ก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 นะติ๊กให้ตรงรูนะ จนกระทั่งข้อสุดท้ายให้ครบนะครับ จึงข้อสุดท้ายสองร้อยข้อ พอสองร้อยข้อเราทำอะไรต่อครับ กดอะไรครับ Submit แปลว่าส่ง Submit มันก็จะโผล่ขึ้นมา บอกว่าท่านได้คะแนนเท่าไหร่ ท่านก็ capture หน้าจอตรงนั้นไว้
เดี๋ยวเข้าเข้าตรงไหนครับ
ฮะ
เดี๋ยวพี่จะถามเข้าอยู่มาอยู่หน้านี่นะ
อ่าข้อสอบเหรอ
ใช่ครับ
ข้อสอบยังไม่ได้ขึ้น
อ๋อยังไม่ได้ขึ้น อาจารย์มันรีบไปดูครับ
อ๋อ <laughs> แต่แบบฝึกหัด แบบฝึกหัดเราขึ้นให้แล้วนี่กำลังทำเนี่ยอ่ะ กด submit submit เสร็จแล้ว มันก็จะบอกคะแนนท่านท่านต้อง capture หน้าจอเก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานเวลามันบอกคะแนนนั่นน่ะ
ถ้าลืมแคปทำไงครับอาจารย์
ฮะ
ลืมแคปมันจะหายไหมครับอาจารย์
อ่ามันก็หายสิครับ
ทำใหม่
ก็ทำใหม่ก็ได้แต่อย่าให้เกิดครับ มันไม่ดี มันหลายรอบตามหลายสองร้อยข้อเนี่ยครับมันไม่ใช่น้อยๆนะ
กดทีละอันยังนาน
ครับตาลายเลยล่ะครับเครียดเลยล่ะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ
ครับสู้
ความเครียดความกดดันถ้ามันอยู่ในระดับที่พอดีมันคือไฟในการผลักดันเราไปข้างหน้า เป็นพลวัต ถ้าท่านอยู่แล้วไม่มีอะไรกดดันท่านเลยนะ ท่านจะไม่กระตือรือร้นอะไรเลยผมต้องการให้ท่านกระตือรือร้นครับมีไฟพอประมาณ มันจะเป็นแรงผลักดันให้ท่านไปข้างหน้า นะโอเคไหม โอ้โห สอบสองร้อยข้ออาจารย์ออกตั้งห้าวิชา
ทำเป็นพัน
พันข้อนะท่านนึกสภาพเอาพันข้อนะ
นั้นนั่งทำทีละข้อเลยครับ
ครับทำวันต่อข้อถ้าไม่มีสติไม่มีสมาธิเพียงพอเนี่ยมั่นคงเนี่ยทำไม่ได้ครับ ทำไม่ได้หรอกผมรับประกันแล้วถ้าทำไม่ได้
ผมจะตั้งใจทำข้อสอบอาจารย์
ใช่ใช่
ผมตั้งใจลอกครับ
อ่ะเราทำข้อสุดท้ายก่อนเลยไหม
ทำครับ
เดี๋ยวจะจะขยายให้ใหญ่ก่อน Control A
งานครับตอนนี้
อ่ะข้อข้อสุดท้ายเลยนะเราจะเรียนภาษาอังกฤษไปด้วยได้จะอ่านให้ฟังครับ อ่ะอ่านให้ฟัง อ่านให้ฟังนะครับ ภาษาอังกฤษ ง่ายนิดเดียว ง่ายนะนิดเดียวกับที่เหลือนะยากครับ เข้าใจไหม ที่ง่ายนะมีอยู่นิดเดียว ที่เหลือยาก ข้อสอบพระอาจารย์ก็เหมือนกัน ง่ายนิดเดียว ที่มันง่ายมันมีอยู่นิดเดียวครับที่เหลือยากโอเคไหมอ่ะมาดูครับ What is the purpose of the five precepts in Buddhism? อะไรคือจุดประสงค์ของศีลห้าในพุทธศาสนา precept แปลว่าศีลครับห้า วันที่เก้านี้พระอาจารย์จะไปพูดเรื่องศีลห้าให้เด็กนานาชาติฟังที่โรงเรียนนานาชาติโชบุรีครับ วันที่เก้า ตรงกับวันที่พวกเราสอบอาจารย์ไม่ได้อยู่ โรงเรียนโชบุรี ค่าเทอมเทอมละปีละล้านกว่าบาท เป็นเด็กประถมถึงมัธยมครับพระอาจารย์จะไปพูดเรื่องศีลห้า ช่วยชีวิต ช่วยทำให้แบบช่วยอะไรชีวิตเราบ้างมันมีข้อดีอะไรกับชีวิตเราการดำเนินชีวิตเนี่ยศีลห้าเนี่ยแล้วก็พูดถึงเรื่องศาสนาพุทธคืออะไร สามชั่วโมงครับเด็กก็จะหมุนเวียนมาฟัง ชั่วโมงห้องละประมาณสามสิบนาทีชั่วโมงชั่วโมงนะ วันที่เก้ามีนาครับจะรับนิมนต์ไปแล้วนะทำดีไม่ดีไม่เป็นไรแต่ทำให้มันแย่น้อยที่สุดเข้าใจไหม นะที่อัดวิดีโอไว้เนี่ย เราไปแล้วก็จะได้ไปดูว่าเราสอนเป็นยังไง จะได้ปรับปรุงตัวเองเข้าใจไหมครับทุกครั้งเมื่อท่านเทศท่านพูดท่านมีมือถือใช้เป็นประโยชน์อัดไว้ครับที่ท่านพูดห้านาทีสิบนาทีท่านก็อัดไว้ที่ท่านพูดที่สาธารณะน่ะ เสร็จแล้วท่านก็มาเปิดฟัง ท่านจะได้ปรับปรุงสิ่งที่ท่านขาด บางอย่างท่านเกินใช่ไหมท่านก็ลดลงเช่นเกินบาทอย่างเงี้ย ท่านก็ลดลงเนี่ยให้มันพอดีบาท
ประเมินครูสอนนี่ด็อกเตอร์ดิเรกต้องประเมินไหมครับ ต้องประเมินไหมครับ มันขึ้นในระบบ
ครับปกติแล้วคนสอนต้องประเมินทุกคนเหรอครับอ่ะ
แต่ท่านไม่ได้สอนไงครับ
ฮะ
ท่านไม่ได้สอนไงด็อกเตอร์ดิเรก
โอ้อาจารย์ดิเรกเหรอแต่ก็ คือถ้าเราไม่ประเมินมันก็จะไม่ออกเกรดให้
งั้นก็ประเมินนะครับ
ประเมินครับ ประเมินเหมือนเดิมก็คือดีดีมากครับ ครับดีดีมาก
ดีมาก
คือถ้าไม่ประเมินวิชานั้นเกรดไม่ออกไงมันเป็นระเบียบนะ
อาจารย์ครับ
ครับ
ผมประเมินอาจารย์นี่ห้าหมดเลยครับ
ครับต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นครับอาจารย์ไปเรียนมหาลัยข้างนอกก็เหมือนกัน อาจารย์ให้ดีมากหมดทุกคนเลยครับ ช่วยอาจารย์เขาให้กำลังใจอาจารย์เขา
แต่อาจารย์ไม่ช่วยลูกศิษย์
อ่ะต่อต่อครับ จุดประสงค์เพื่ออะไร เพื่ออะไรครับ นี่ ข้อไหน ข้อ B แน่นอนข้ออื่นมันไม่ใช่ อ่ะข้อ B ว่าไง Provide a foundation for living a moral and ethical life เพื่อ ให้ ให้อะไรครับ เพื่อให้อะไรครับ พื้นฐานเพื่อช่วยพื้นฐานสำหรับการดำรงชีวิตและชีวิตที่มีศีลธรรมชีวิตที่มีคุณธรรมครับสรุปแล้วก็คือว่า ศีลห้าเนี่ย มันช่วยทำให้เราใช้ชีวิตแบบมีศีลธรรมนะครับ ศีลห้านี่ไม่ได้บัญญัติไว้เพื่อเพื่อชาวพุทธอย่างเดียวนะใครก็ได้ที่เป็นคนนะเข้าใจไหมครับ ใครก็ได้ที่เป็นคนนะคุณควรจะมีห้าข้อนี้ คุณจะได้หน้าว่าหน้าไว้ใจ หน้าคบหน้าหาแต่ถ้าไม่มีศีลห้าเนี่ย คือเป็นคนไม่น่าคบนะครับ มันน่าคบตรงไหนอะ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาใด นั้นเพื่อการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เอาแค่เป็นมนุษย์นะ ยังไม่ได้เป็นผู้ประเสริฐนะเอาแค่ว่าเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์อะ เป็นคนน่ะ ให้คุณน่ะเป็นคน ต้องมีศีลห้าครับนั้นตัวนี้ศีลห้าช่วยอะไรเราครับ ส่งเสริมชีวิตการเป็นอยู่ การเป็นอยู่แบบให้มันมีศีลธรรมน่ะเข้าใจไหม เช่นเขาเลี้ยงปลาไว้ ตัวเองไม่เคยเลี้ยงเลยก็ไปแอบเอาตกปลาเขามากินอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะ ใช่ไหม หรือชีวิตคู่เขาก็มีอยู่แล้วและเราก็ไปแอบ ตีท้ายครัวเขาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่อ่ะชีวิตที่ดีมันไม่ใช่คนเป็นอย่างนั้นใช่ไหม มันเป็นชีวิต ที่น่าคบหาต้องเป็นชีวิตที่มีศีลห้าใช่ไหม โอเคไหม ข้อนี้ง่ายที่สุดอ่ะ ตัวเลือกสี่ข้อนี้คำไหนแปลไม่ได้บอกพระอาจารย์คำไหนแปลไม่ได้ครับ ชี้ยกมือขึ้น คำไหนแปลไม่ได้จะบอกให้ คำไหนครับมีไหม คำที่ไม่ได้มีไหมครับ ไม่มีเนาะ ฮะ อย่าบอกว่าทุกคำเลยโอ้ถ้าถ้าทุกคำเลยนี่ กลับบ้านไปนอนดีกว่า ผมเคยบอกหลานชายผม เขาจบมสามจากโรงเรียนวัด วัดบ้านฝั่งแดงนี่ครับฝั่งแดงบ้านต้องเนี่ย เอาไปเรียนมสี่ที่กรุงเทพต่อ ผมถามว่าอ่ะจะสอนพิเศษให้ หนังสือมสี่ภาษาอังกฤษ ให้ไปขีดเส้นใต้คำที่แปลไม่ได้มา มันขีดทุกคำเลยครับ แล้วจะขีดไปทำไมขีดทุกคำ เดอะมันยังขีดเลยครับ โอ้ ขนาดนั้นนะ จบมสามจากนี่ครับ ถ้าถ้าอย่างนั้นก็ชีวิตมันก็เริ่มต้นใหม่ครับนะอ่ะมีมีไหมครับไม่ต้องอายมีไหมครับ โปรโมทก็สนับสนุน convert คืออะไรครับเปลี่ยน เปลี่ยนศาสนาเปลี่ยนเปลี่ยนศาสนามาเป็นศาสนาพุทธอย่างเงี้ย สรุปก็คือว่าอ่ะไม่อ่านกันแล้วแปลให้ฟัง ข้อหนึ่ง ทำโทษคนทำผิดสองสนับสนุนการดำรงชีวิตอยู่ที่มีศีลธรรมสามเปลี่ยนคนให้เป็นชาวพุทธสี่สนับสนุนการปฏิบัติทางวัฒนธรรมสรุปแล้วดีที่สุดข้อไหนครับ?